กับผมนี่ครับทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับผมแยกเป็นควายผู้ให้พ่อแม่ เออขอบคุณหลายๆที่พ่อจับ ตัวนั้นไอ้ตั้มว่าบ่ออกกล้องที่ออกกล้องตัวนี้เปิดไว้หลายบันไดก็ไอ้ตั้ม
แสนสองครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเป็นลูก
ใบหยกครับ
ลูกใบหยกนะครับอ๋อ กับผมเอาไปคุ้มฝูงเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมี มีควายหน่อยไว้เขาเอาจังซี่ล่ะไปคุ้มฝูงไว้ <coughs> สูงร้อยห้าสิบน้อยต่ำนะ
สูงร้อยห้าสิบ ครับ แก้วหก แก้วสามเพิ่งขึ้นครับ
แขวสามพึ่งขึ้นนะครับผสมได้แล้ว
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วนะ กับลูกชายใบหยก ทีมงานหอยต่ำเฮ้ามือนี้นะ กับผมมาเศร้ากับจิตสำบายแน่นะครับรถบลังเขามาหลาย มีโอกาสไทย ไป เอาย่างเบิ้งไอ้ต่ำเฮ้ามือนี้ อ้อมอ้อมเออเนี่ยอ้อมอ้อมคือเพิ่นประกวดเนี่ย <laughs> ครับผม กับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บเบิ้งเรื่องดีๆนะครับ ทับได้เรียบร้อยนะไอ้ต่ำนะ
ครับผม
เป็นลูกชายใบหยกนะครับ กับโดยทีมงานหอยต่ำเดี๋ยวผมจะแยกลง คลิปฝากพ่อแม่พี่น้องได้นะครับสำหรับผู้ใดหาพอพันธุ์นะครับ มีทั้งลูกเบิ่มพันล้านมีทั้งลูกใบหยกแล้วนะครับครับ ส่วน
หารอครับคนนี้ หูขี้ก็ได้
บ้า
อืม
<laughs> ครับถือว่าสัมผัสแรกเขาลูกได้คำได้ก็เชื่องนะครับ ครับไอ้ตั้มผมขอเบอร์แน่บัดนี้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
หาหกหาหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งหอยตั้มนะครับขอบคุณหลายๆนะครับลูกใบหยกนะครับมื้อนี้
โทรมาเลยครับตลอดยี่สิบสี่ อันพ่อรับอันพ่อรับก็รับ